ถ้าพูดถึงเทพที่มีพลังอำนาจมากๆ ในความเชื่อของคนไทยเนี่ยนะครับ ชื่อของท้าวอัมรินทราธิราชต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของท่านกันครับ เอาละครับ แล้วท่านคือใครกันแน่ จริงๆ แล้วท้าวอัมรินทราธิราชเนี่ยนะครับก็คือ จอมเทพแห่งสวรรค์เลยครับ เป็นผู้ปกครองสูงสุดของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หน้าที่หลักของท่านเลยก็คือ คอยดูแลปกป้องคนดีมีศีลธรรมนั่นเองครับ ทีนี้ทำไมผู้คนถึงศรัทธาท่านกันเยอะขนาดนี้คำตอบก็คือ พลังและพรที่ท่านมอบให้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อาวุธประจำพระองค์ของท่านเลยนะครับก็คือวัชระ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสายฟ้านั่นแหละครับ แต่มันไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดานะครับ มันคือสัญลักษณ์ของพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่มากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ การควบคุมพายุ ควบคุมสายฟ้าได้แบบดั่งใจคิดเลย โอ้โห นี่แหละครับคือพลังอำนาจมหาศาลของท่าน แล้วด้วยพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แหละครับ ผู้คนเลยนิยมมาขอพรจากท่านในหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยุติธรรม การปกป้องคุ้มครอง หรือแม้กระทั่งขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นเจ้าคนนายคนอะไรแบบนี้ เรียกว่าครอบคลุมแทบจะทุกมิติของชีวิตเลยทีเดียวครับ เอาละครับ พอมีความเชื่อความศรัทธาแล้ว ก็ต้องมาถึงเรื่องของพิธีกรรมกันบ้าง แล้วถ้าเราอยากจะบูชาขอพรท่านเนี่ยต้องทำยังไง มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเตรียมตัวกันก่อน สถานที่ก็ต้องเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์หน่อย อย่างเช่น ที่ศาลหรือว่าหน้าเทวรูปของท่าน แล้วก็เตรียมธูปเก้าดอกนะครับ ส่วนดอกไม้เนี่ยก็จะเป็นดอกไม้สดอย่างพวกดอกดาวเรือง หรือมะลิก็ได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อท่าน ขั้นตอนการบูชาก็ง่ายๆเลยครับ มีหัวใจสำคัญอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง คือต้องทำจิตใจให้สงบก่อนเลย อันนี้สำคัญมาก สอง พอใจเรานิ่งแล้วก็เตรียมถวายเครื่องบูชาที่เตรียมมา และ สาม ก็คือการสวดคาถาบูชาครับ และนี่ก็คือบทสวดคาถาบูชาที่เป็นภาษาบาลีนะครับ ที่ผู้คนนิยมใช้สวดเพื่อถวายความเคารพ แล้วก็ขอพรจากองค์ท้าวอัมรินทราธิราชครับ ถ้าให้สรุปความหมายของบทสวดนี้นะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยบอกกล่าวท่านด้วยความเคารพอย่างสูงเลยว่า เรามาเพื่อสักการะบูชา และก็ขอพรให้ท่านช่วยปกป้องคุ้มครอง แล้วก็มอบความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตให้กับเรา ประมาณนี้เลยครับ แต่รู้ไหมครับว่าสิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องราวในตำนานนะ แต่คือการที่ความเชื่อเก่าแก่นี้เนี่ยยังคงอยู่ แถมยังอยู่แบบแข็งแกร่งมากๆด้วย ใจกลางกรุงเทพ ย่านที่เรียกว่าทันสมัยสุดๆ เลยด้วยซ้ำ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงใจกลางย่านเพลินจิตเลย หน้าห้างเกสรอมรินทร์นั่นแหละครับ ตรงนั้นจะมีเทวาลัยของท่านตั้งอยู่แบบโดดเด่นมากๆเลย ใครผ่านไปผ่านมาต้องเคยเห็นแน่นอน สถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับ มันเลยเป็นมากกว่าแค่ศาลเจ้าไปแล้ว แต่มันกลายเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจของผู้คนจริง ๆ คือท่ามกลางชีวิตในเมืองใหญ่ที่มันวุ่นวาย ที่มันเต็มไปด้วยความกดดัน ที่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจุดที่ทำให้คนได้มาพักใจ มาขอพลังใจกันครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาคิดถึงเรื่องที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือเรื่องของพลังแห่งความเชื่อนี่แหละครับ ที่มันดูเหมือนว่าจะไม่เคยหายไปไหนเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม การที่ความศรัทธายังคงอยู่ได้แบบมั่นคงมากๆ ใจกลางเมืองที่โมเดิร์นขนาดเนี้ยมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาแล้วครับว่า ตกลงแล้วเนี่ยศรัทธามันนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วความสัมพันธ์ของสองสิ่งนี้มันเป็นยังไงกันแน่ และไม่ว่าคำตอบของแต่ละคนจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมว่าประโยคนี้อาจจะเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ เชื่อไม่เชื่อ โปรดอย่าได้ลบหลู่ มันเหมือนการย้ำเตือนเราทุกคนให้เคารพในความเชื่อของคนอื่นอยู่เสมอ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง คิดว่าศรัทธาสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงไหมครับ หรือว่าความเชื่อในโลกยุคใหม่แบบนี้ มันมีความหมายยังไงกับชีวิตของแต่ละคน มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และแน่นอนถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ